จินตนาการถึงการฉลองวันเกิดที่ผสมผสานความสุขกับความทรงจำอันสุดหัวใจ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับวันเกิดครบรอบ สิบสอง ปีของน้องมะลิ แต่มาดูกันว่าพิสดารตรงไหนนะ ลูกสาวของปอ ทฤษฎี ผู้ล่วงลับกับโบแวนดา ที่กำลังเติบโตขึ้นมาอย่างน่ารักและมีพรสวรรค์พิเศษในการเต้นนางเอกน้อยคนนี้ได้ฉลองวันเกิดอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นภาพครอบครัวที่แข็งแกร่งแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปการเติบโตของเด็กคนดังมักถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดทำให้พวกเขาเผชิญกับความคาดหวังสูงแต่น้องมะลิดูจะพัฒนาตนเองได้อย่างดีเยี่ยมโดยเฉพาะในด้านความสวยและทักษะการเต้นที่ทำให้เธอโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆล่าสุดเธอเพิ่งอายุครบ สิบสอง ปีแล้ว แม่โบ จึงจัดงานฉลองแบบเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยประเด็นที่น่าสนใจนั่นคือกองทัพเค้กวันเกิดที่แฟนๆและผู้คนจำนวนมากนำมามอบให้ทำให้หนูน้อยยิ้มร่าและค่อยๆเป่าเค้กหน้าต่อหน้าเธอ จากนั้นเธอก็เขียนแคปชั่นในโซเชียลมีเดียว่า สิบสอง แล้วพอที่ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นและคำอวยพรของทุกท่านที่ส่งมาให้น้องนะคะ แต่ยังไม่พอเพียงแค่นั้น แม่โบได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษให้ลูกสาวด้วยการสร้างการ์ดน่ารักน่ารักขึ้นมาเองแล้วโพสต์รูปในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า สิบสอง มะลิพอที่ของขวัญจากแม่ปีนี้นะมะลิ ซึ่งในนั้นมีภาพวาดครอบครัวทั้งสี่คนได้แก่พ่อปอแม่โบพี่ชายคนโต โอโต้ เจจากวงไดส์ และน้องมะลิเองการ์ดนี้ยังบรรจุคำอวยพรจากทุกคนถึงเจ้าของวันเกิดทำให้ใครเห็นก็ต้องยิ้มตามอย่างออกรสชาติเป็นตัวอย่างที่ดีของความรักและความอบอุ่นในครอบครัวที่เผยแพร่สู่สาธารณะ ตอนนี้มาถึงจุดที่อาจกระตุ้นความคิดเห็นแตกต่างกัน การแบ่งปันช่วงชีวิตครอบครัวของคนดังแบบนี้บางคนเห็นว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและความใกล้ชิดกับแฟนๆ แต่บางคนอาจสงสัยว่ามันกระทบต่อความเป็นส่วนตัวของเด็กหรือไม่ อย่างน้องมะลิที่เพิ่งเข้าสู่วัยรุ่นการเผยแพร่เรื่องส่วนตัวออกมาแบบนี้ช่วยให้เธอเรียนรู้เรื่องการแบ่งปันหรือกลับเป็นภาระ คุณคิดเห็นอย่างไร ตกลงกันในคอมเมนต์สิว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการนำเสนอชีวิตครอบครัวคนดังอย่างเปิดเผยแบบนี้มันเป็นการส่งต่อความสุขหรือเป็นการสร้างแรงกดดันที่ ไม่จำเป็น